หากไม่รักไม่เคารพ ไม่ปรารถนาเพื่อจะดับทุกข์แล้ว คงยากนะคะ ที่จะขนขวายมาเพื่อการก้าวไปสู่กุศลนานาประการ อันเป็นไปในศีล ในสมาธิและในปัญญา ในอธิศีล อธิจิต และอธิปัญญา ยากในการที่จะเข้าถึงสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ และก็สัมมาสมาธิค่ะ เพราะความยากในการที่จะศึกษาธรรม ฟังธรรม เพื่อให้เข้าใจในธรรมนั้นๆ ย่อมยังไม่สามารถที่จะบังเกิดขึ้นได้ สำหรับผู้ที่มีความอ่อนแอ ที่มีความเข้าใจยากนะคะ และก็ไม่ได้สั่งสมบุญมามากพอ โอกาสที่จะเกิดในปฏิรูปประเทศ โอกาสที่จะได้คบกัลยาณมิตร โอกาสที่จะได้ฟังพระสัทธรรม โอกาสที่จะได้ปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรมนั้น เป็นความยากอย่างยิ่งค่ะ ฟังธรรมแล้วบางครั้งก็ไม่ได้เข้าใจอะไรมากมาย แต่บางครั้งนั้นเรากลับคิดว่า นั้นคือฟังแล้ว แท้ที่จริงนั้น หากเราศึกษาในกลุ่มของพระสาวกทั้งหลายแล้ว เราจะเห็นได้ชัดเลยว่า แม้บุคคลเหล่านั้นพร้อมแล้วในการที่จะตรัสรู้ ถ้าเหล่านั้นยังต้องฟังซ้ำ ง่ายที่สุดนะคะ ปัญจวัคคีย์องค์สุดท้ายคือพระอัสสชิ ต้องฟังธรรมจักรถึง 5 รอบนะคะ รอบสุดท้ายจึงได้ตรัสรู้เป็นพระโสดาบัน หลังจากนั้นจึงฟังอนัตตลักขณสูตร จึงได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ร่วมกันทั้ง 5 องค์ นี้คือนัยยะที่เราจะต้องมองและต้องพิจารณาค่ะว่า เป็นสิ่งที่เราจะต้องมีการศึกษาธรรมให้มากนะคะ และน้อมเข้ามาสู่ใจให้รู้ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยในการที่จะฟังและน้อมมาเข้าสู่กายกรรม วจีกรรม และมโนกรรม ให้เข้าถึงความแยบคาย ให้เข้าถึงความประเสริฐนะคะ ที่เราทั้งหลายนั้นต้องเชื่อมั่นในตถาคตโพธิสัตถา เชื่อมั่นในกรรมและผลของกรรมอย่างยิ่งยวดว่า กายกรรมใดที่เคลื่อนไหว วจีกรรมใดที่เคลื่อนไป ออกจากวจีที่สุจริต เป็นวจีที่สุจริต เป็นวจีที่มีเป้าหมาย เพื่อการที่จะออกจากทุกข์ การพูด การกล่าววาจา การเคลื่อนไหวของกายนะคะ จึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง นั้นคือกรรมที่เกิดขึ้นแล้ว เราทั้งหลายเมื่อเชื่อในกรรมและผลของกรรมอย่างนี้ จึงเคลื่อนไหวกายวาจาด้วยความ สุจริตค่ะ และมโนที่เป็นเจตนากรรมเหล่านั้นเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะคะ ค่ะ มโนกรรมทั้งหลายนั้นเป็นตัวที่ทำให้กายวาจาไหวไป ส่วนมโนกรรมที่เป็นไปในสมถะและวิปัสสนานั้นเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่จะเกื้อกูลต่อการแทงตลอดในอริยสัจสี่เพื่อมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งเป็นเครื่องบูชาอันสูงสุด เราจะได้ยินว่าในกลุ่มพวกเราพูดบ่อยๆว่า หม่อมฉันขอน้อมมรรคสี่ผลสี่และนิพพานหนึ่งเป็นเครื่องบูชาอันสูงสุด ด้วยเหตุอะไร ก็ด้วยเหตุว่านามธรรมนั้นเป็นสิ่งที่เลิศกว่ารูปธรรมทั้งสิ้น อามิสบูชานั้นว่าเลิศแล้ว แต่ยังเปรียบเทียบกันได้ใช่ไหมคะ ของมนุษย์เศรษฐีก็อย่างหนึ่ง ของพระมหากษัตริย์ก็อย่างหนึ่ง ของพระเจ้าจักรพรรดิก็อย่างหนึ่ง มโนกรรมก็เช่นกัน ที่เราจะต้องปรุงแต่งให้ประณีตวิจิตรตามกำลังของศรัทธาและปัญญา วิริยะและสติสมาธิที่เกิดขึ้น จึงเป็นสิ่งที่อลังการแตกต่างกันออกไปตามวาระตามขณะนั้นเองค่ะ กราบอนุโมทนาสาธุในทุกๆท่านที่มาร่วมกันเจริญกุศลหลากหลายนะคะ โดยเฉพาะการเข้าเฝ้าด้วยการเจริญสมาธิภาวนา ซึ่งเราได้ทำกันแล้วในก่อนที่จะมาถ่ายทำคลิปนี้ค่ะ สาธุ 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 เจ้าค่ะ ค่ะ